เอา มันมาเองเลย
หลงรักคนมีเมีย เสียตัวยังต้องมาเสียใจสบายดีค่ะสวัสดี
สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ยังรอ
เล็ก
หลังจาก กินอิ่มแล้ว
สบายดีป้าลุง
ๆอิ่มนะคะอยู่สวนหมักโมนะคะภูวูเพวีฮอตสวนหมักโมอีกแล้วเจ้าค่ะ
แล้วก็รอซื้อกลับบ้านก่อนนะคะไป
สบายดีป้าลุง
กลัวจะได้คู่นั่นขวัญมันเด้
นั่นแหละ
รอเจ้าอันคลองหน้าเพิ่นซะก่อน
เราจ่ายเงินกับเจ้า
ฮะ ได้ไลน์มาอยู่ ได้สี่ห้าหกมา แต่บ่ฮู้ว่าสิสุกหรือบ่นะคะ
เมื่อโบมไว้
คันบ่สุกได้ยินดีคืนเงินแม่นบ่ มื้อหน้าจะสิเอามาคืนเด้อ
อืม
คัน
นี่
โอ้ยโอ้ย
บ่สุก
มากนี่บ่สุกนี่เขนเขนนี่
แม่นบ่
เออ
นี่ก็บ่สุกคือกันเบิ่ง
นี่บ่สุกบ่สุกนี่
คิดแล้วอุตส่าห์ว่าเห็นมันหมากใหญ่พี่น้องเอ้ยนึกว่าเพิ่นสิสุก
น่ากินแต่ข้างนอกแต่ข้างในไม่สุกมันก็อันนี้นะ
ก็ย่าอันนี้บ่ฟ้าวให้เขาผ่าจะให้เขาบ่มซะก่อนอันนั้นสุกนะแน่นนะ เอาก็สุกแล้วเนาะเนาะ
มันจะซีอันนี้
คือเจเช่เหมือ อันนี้ของอัมมาลากะกระกระสอบมึง
ของอำมาลาได้หลายอะ เดี๋ยวคนละกระสอบกระสอบ
สองสี่หก
เอาเด็กๆน่ะคือทรงทรงตีเสียมไปคุดหยังต่อนี่นะ
หน่วย
กุจิลอ
อ๋อค่ำละได้
ปะเพื่อสิคุดถึง
มันค่ำแล้วนะ
แต่ไม่ค่อยคำลงเมือบเมือบเจ้าค่ะพี่น้อง
มาทาน เจ้าที่ แม่นบ่นะ
เงินเจ้าไก่
แม่นบ่
แม่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออละมาแล้ว เพิ่นเมื่อเอาบักแตงโมมาขายตื้มอยู่ไปจ้ะเนาะ
อาจอกมากินน้ำแล้วฮะ อาจอกมากินน้ำ
ขอให้สุกหลายหมากเติบเด้อ
วันนี้มาบุกสวนแตงโมเจ้าค่ะ
<laughs> ล่องบ่มื้อนี้ล่อง
กินบ่ เอาแบ่งกันกินเอา
ช้ำจะสัตว์เทียมมัน
อ๋อ
เจ๊ยัง
น้ำส้มเจ๊อำมาลาซื้อมาแต่ ร้านค้านะคะ
แต่ตามทาง
อืมๆได้ละมาแล้วบ่
มากับพระชิโร่ถาเราอย่างว่า
ว่า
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 อันนั้นเหรอ
เออ
อ๋อ ที่อันมีคอมเมนต์เข้ามาอัน
อันว่าเอออ๋อจะแก้แก้ข่าวจะบอกแก้ข่าวแก้คอมเมนต์เนาะ
เรื่อง เออ ว่า
ว่า
อันเงิน YouTube ของเจอำมาลาเนี่ยพี่น้องก็คือเข้ามาร้อยสามสิบสามเหรียญนั่นละเพราะว่า
ก็แม่นอลีจ้ะแม่นแม่นจริงๆค่ะ
ค่ะเข้ามาแค่นั้นเพราะว่ามันหักยอก
บริวาอันดราม่าหรือว่าอย่างเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าอย่างเรื่องจริงๆบัตรของข้าเจ้าก็แม่นอยู่กับจ้าเขาเจ้าอ่ะอ่ะของบัตรของเจ๊จ้อยแล้วเขาได้เป็นพันกว่าดอลเจซีมา
ค่ะ ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
อ่ะก็บ่รู้คือกันเจ้าค่ะเนาะ
ฮะ
โอ้ยกำลังเว้าเข้าที่อยู่จะพร้อม
<laughs> แป๊บนึง
โอ้ย
น้ำเย็นเจ๊
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ
มาพิสูจน์เบิ่งว่ามันสุกบ่
เขาเจ้ากำลังบ่เข้าใจอยู่
เออ
มันบ้านเฮาเนี่ยคือว่ามันคนละประเทศเนาะพี่น้องเนาะอย่างเช่นอันของอำมาลาเนี่ยก็ใช้บัญชีไทยบัญชีลาวเนาะทุกอย่างเป็นคนลาวลาวเฮาน่ะบ่ได้นำ
บัญชีลาว
YouTube เข้ามาเพราะฉะนั้นทุกคนที่ใช้บัญชีลาวก็คือเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าค่ะจากร้อยหนึ่งก็สิหักเหลือเจ็ดสิบเจ้าค่ะ
แม่นแต่ว่าแต่ว่ายอดยอดมันก็หลายกว่าหันอยู่พี่น้องแต่ว่ามันหัก
แม่นได้บ่เต็ม ยอดมันน่ะหลายอยู่แต่ว่ามันหักให้
มันหักให้เดือนแรกนะ
อำมาลาน่ะให้มาก่อนล่วงหน้านางก็ยังบ่เข้าใจอยู่ค่ะอืม
มันเข้า ทั้งๆที่เนาะมันก็สามเดือน
แต่ว่าคนที่สนิทกับอำมาลาน่ะจะฮู้ดีค่ะว่าได้จริงได้แท้แน่นอนเจ้าค่ะ
บ่สุกซ้ำ
ตามที่เห็น <laughs> ไม่ได้เว้าเองเออเองนะคะนี่มันเรื่องจริงค่ะแต่ว่ามันจะอาจจะหักให้ทีหลังเนาะ
อันนี้เรื่องจริงค่ะ เป็นเดือนหน้าบ่จ้ะเดือนหน้า
เดือนหน้าหรือว่าวันที่ใดก็บ่รู้เขาเจ้าก็เข้าไปอ่านอยู่เจ้าค่ะอันอันอันอีเมลก็ส่งมาบอกอยู่ก็พุ่นละหลังวันที่อันยี่สิบเอ็ดขึ้นไปวันที่ถึงวันที่ยี่สิบหกว่าจะมียอดเงินเข้ามาเพิ่มอีกหรือไม่เราต้องไป
แม่น มันต้องวันพุ่น
สอบถามกับธนาคารด้วย
ปกตินะมันต้องเข้าแต่ของของเจซีมันประมาณที่สิบหกพี่น้อง
แม่น อืม
มันสิบหกมันจึงตัดเข้า
อืมอืม
หรือว่ารอวันที่สิบหก
บัตรของเจของยายของอันสาวจ้อยเนาะของสาวจ้อยเพิ่นคือว่า
มันโดนแล้ว
เพิ่นเฮ็ดมาดนแล้วแล้วมันสะสมเพิ่นมันมันเพิ่นก่อเข้ามาปุ๊บมันก็เข้ามาเลยนะของเพิ่นเข้ามาเป็นก้อนเพราะเขามาแต่ตอนแรกก็อาจสิเข้ามาหน่อยคือเอาห้องอำมาลาแต่ว่าเพิ่นก็ได้มาได้มาช่วงในช่วงที่ว่าเขาหักมาทั้งต้นทั้งต้นทั้งเหงามันหั้นนะสิว่าแล้วก็อืม
เข้าพร้อมกันเลยเนาะ ของยี่เจี๊ยบก็เป็นเครื่องของเจอามาล่านี่แหละพี่น้องเดือนแรกๆเข้าเท่าใด
แม่น อืม <laughs> ร้อยแต่ว่าของเจ๊เจี๊ยบได้หลายกว่าของฉันนะ
นั่นบ่
ของเจ๊เจี๊ยบได้ร้อยแปดสิบกว่าดอล
หรือว่าไม่สิอันของของเจอามาล่ามันไวโพดบ่จะ
บัตรของอำมาลาได้ร้อยสามสิบสามดอล
มันไวโพดบ่จะของเธอนะ
อันพ่อกอกตอนเย็นเนาะ
อืม
เที่ยงคืนมากับเขาลูก
อ่ามันบริจาคแดดเธอว่าอยู่เฮือนเธอ
เออ
อันที่ฉันฉันที่ฉันทักมาหาเธอเดี๋ยวบอกเอาเงินเข่าเลยอีนี่
แม่นบ่ ที่จริง ของฉันต้องขามมือนะ
เอาเงินเข่า อืม
ของฉันต้องขามคืนไปคืนหนึ่งคนนะมันจึงเข้ามา
อืม บ่บ่คือกันเนาะบ่คือกันเนาะ
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำกรดใหม่บอกเฮ้ยเท่าใด
เนาะ
กฎใหม่ YouTube มันจะมีกฎใหม่ไหมล่ะ
ห่วยก็จะว่านะคะสิมาได้แค่สามสิบร้อยสามสิบสามเหรียญบ่เฮ็ดทัก
เอ้าทางนั้นกินกันอีละบะกินอีละบะ
กินนี่
<laughs> เอากันอีละจุ่มนะ
โมไปไปเบิ่งพี่น้องเขากินหยังกันนะเจ้าค่ะเนาะก็สิไปจ่ายเงินกับพ่อนะเจ้าค่ะ
<laughs> กินบักแตงโมอีละบะ มาไล่เอาเด้อแม่ค้าเด้อกินข้าวอีกเลยจะมากินตะเวงตะเวนแท้เอาอีละโยกไม่อีละบ่นี่
สิแบก
เออมาแตกเขาเจ้าเอามาแตะบ้านอันสุดนี่นะว่า
ปี๊บ อ่
โอ้ยมันคน
ซั่น
า
ละชุดเลยเธอ
แดงคักอะไรเนาะ
สบายดีพี่น้องอันนี้เขาว่า
อันนี้ก็ซุกเลยนี่
นี่หน่วยหน่วยนี่สุก
โอ้ยหน่วยทอกกำปั้นนี่กระจุกคักแดงจำโคจำคอมอยู่
หวานบ่ หวานบ่แดงนิดหน่อยนี่
มาไล่เอาเด้อเงินนี่ขั้นอยากได้เด้อได้ผู้ละกระสอบกระสอบเลยได้แม่แม่ค้าเอ้ยเจ้าของเอ้ยเออมาเด้อมาเด้อมาไล่เงิน
ข้าวเมื่อจะไปคุดที่ลอยอยู่
เขาอยากมา เขาถ่ากินอยู่มันมาสู้ข่อยกระเสียเอาเมื่อบ่มเอาเดี๋ยวนี้
อันนี้จะไล่เด้ออันนี้ก็จะไล่เด้อ
มามาไล่ของข่อยนี่ก่อนเอามาละ
เอากระสอบมีผู้จะซื้อนี่
เนี่ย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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เพิ่นคิดค่ากระสอบห้าสิบบาท
อ้าวเพราะว่าแถมกระสอบ <laughs> ว้าวตอนนั้นคือว่าแถมกระสอบ
บัดใช่แล้วค่ะเราเฮ้ย บัดใช่แล้วบัดซื้อขี้กระสอบนี่ฮะ
เออ คิดนะแม่
ไอ้
มาแต่เมา
เอา
สี่ห้าหน่วยนี่ก็ห้าบาท นะ เออ
<laughs> อ้าวก็ได้เอามาละคิดกับคิดนวลละห้าบาทเท่านั้นแล้ว เออคิดโลด
เจ้า
เออ
นางบริแม่นอัน
อันน้อยใหญ่หน่วยละร้อย
เจ้าของสวนสิหูนะคะ
อืม
คิดโลดคิดนี้แล้วก็คิดโลด
ชักแล้วไอ้ดอก
เออปลูกก็เพื่อสิเจ้าก็คิดเอาซะว่าปลูกเพื่อสิเป็นหมากซะ
เออ
เนาะ
แม่น
โอ
เออ้
ย
คันแพงไรเขาก็บ่มีเงินจ่ายว่ะ
ต้องดูแลมันยังมันเออ
ซอกอันนี้เอานวลละสาว
เออ
สี่สิบอืม
แล้วจุ๊บนี้เอานวลละสิบ
เออ
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบาท
เออ
อันนี้แถม
เออ
เออสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทขออยากได้ให้มันฮอดร้อยหนึ่งซะไปเอาหมากน้อยๆมาใส่
โอ้ยแย่งที่แล้วก็เพิ่มเงินในแล้วนะก็คือ
เออ นั่นแล้วเอาหมากตัวน้อยๆตัวเจ้ามานั่น
เออเอามาใส่เฮ้ยอีกแน่นะ
เออ
หมักน้อยๆแต่มันชุก
เอาตัวมันสุกเด้อ แน่ <laughs> เจ้าอ้าวยังไงยิง
ไม่เฮิมกาว่าบ่มเรา
นี่ห้าวกับเปอร์
อ้อมกบมา
อ้าจะมากินตะเวนตะเวนแท้นึกว่ากินข้าวเพน
กินข้าวเผ็ด
ปี๊บ
แล้ว
ห้าวเราจนจะกินข้าวแรง
แล้วกินผู้เดียวแล้วกินบ่แซ่บก็เลยเห็นหมู่หลายๆก็เลยลงมากินน้ำ
<laughs> ปี๊บตายแล้วพี่น้องเอ้ยขอบเพชรแต่เวียกจนลืมกินข้าวเพน เฮ้ยเฮ้ยตีตีตี <laughs> กระสอบตีกระสอบเออ <laughs> นั่นตีแห้งจนมาเห่าเห็นบ่ <laughs> อันตื่น <laughs> ป้าดพี่น้องได้กระสอบหนึ่งร้อยบาท อ่าฉันจะเอาเมื่อไรบ่หญิงฉันสิฟาด
อิ่มนะ
ฉันสิฟาดใส่เกาะอันนี้รถแล้วนี่นะ
กินกันจนอิ่ม
เออ กินกระจนอิ่ม
เอาน้ำ
อันนี้เป็นว่าหนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องเอ้ย หลายลูกนะเพิ่นแถมพร้อม ขอบคุณหลายๆด้วยไหมค่ะเด้อ เออ มื้อหน้าจังสิมาให้มันสุกซะก่อนจังสิมากินใหม่
ของนางเด้อบ่คิดจะลักหอบมืออะไรนี่
บ่ยังสิไปเอาน้อยๆอยู่
ถ้าหน่วยใหญ่นะ
ของอามาลานี่ได้จักลูก เอาเมื่อบ่มก่อนของอามาลาสองสี่หก
หน่วยใหญ่นะสี่หน่วย
หกลูก
แปดสิบสี่หน่วยกะ
หักหน่วยใหญ่นะจักหน่วยก็หน่วยยาวๆหั่นเด้
อันนี้ซิมอนเข้าใจอันนี้แม่นบ่ซิมอน
เออ
ในหน่วยซ้ำนี่นะสาม
หน่วยละสิบบาทสามบาทพี่น้องเอ้ย ไม่แพงค่ะ
ยาว
ไม่แพงหรอกพี่ไม่แพงหรอกพี
อันลูก่แบบนี้นะสี่บ่จะเจ้าว่านะ
อืม
อืม
สี่แต่มันบ่ได้ใหญ่ปานนี้ดอกมันยาวๆหั่นเด้
เออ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 แต่อันนี้นะสามบ่
เออแบบนี้สาม
สามนี่
อืมไว้ราคากัน
เอาคิดเป็นร้อยหนึ่งสั้นน่ะนะ ตัวผ้านะ
บ่เป็นแพงบ่หักบ่
ตัวใหญ่นะเป็น
เออมันก็ลูกใหญ่อยู่ได้เฮ้ย
สี่หน่วยกับแปดสิบเนาะแล้วว่าหน่วยละเช้าเนาะตัวนี้นะบอก
มันหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งน่ะเด้ตัวมันใหญ่กว่าหมู่น่ะนะ
มันมีหน่วยนึงอะใหญ่อยู่หน่วย
เออใหญ่กว่าหมู่
สามสิบใช่สะ
เออหน่วยใหญ่น่ะมาชามซะ
อร่อยซาวอร่อยซาว ร้อยซาวร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
สรุปแล้วอัน คิดเงินเองหรือให้แม่
ร้อย
ของสวนเอง
<laughs> ตอนนี้จำอัมราเป็น
เพราะคนเราคิดเพราะว่าเอาชาติหน่วยละชาเขาก็เพิ่มมาได้ได้ชา
เออ แมน
แปดทั้งหน่วยนี่
เนี่ยแล้วรูปเดี๋ยวเพื่อแล้ว
ด้วยนะแถม
แม่
สิปลูกเลย
จ้ะ
พวกปลูกสิเป็นหมากเนาะ
เออแถมแถมให้เราเลย
คิดใช้ตัวเองได้นะ
ไหว
เข้าใจคนปลูกเนาะเพื่อที่ได้เป็นมา
เข้าใจเพราะว่าเขาเคยปลูกนะเว้ยโอ้
แล้วก็บ่เคยได้กินบ่ปลูกนะ
ไล่
<laughs> มันตายก่อนเว้ย
นับเอานี่
อืม
นับเอามาแล้ว
ไล่โลดตกผ้านะ
ลูกอีเลย
แปดทั้งหน่วยนี่
แล้วก็อันนี้น้ำละวันหนึ่งสอง อะไรไล่ละมาเอาหน่อย
ตัวนี้ได้แถม
ตัวผ้าน่ะถ้าได้ร้อยเช้า
เมื่อเลย
บ่
อันนี้ก็ไล่ค่ะ
โอเคโอเค จุเพิ่นสิพากันไปหาคูดต่อพี่น้องเอ้ยบ่เนี้ยผู้
สี่
ผู้อันนี้นะสามมีเจ้าอันนั้นน่ะผู้ลงนะสี่
อืม อืม
ทั้งหมากนี่
นี่ตัวนี้เป็นหาหมากง่ายนะหา
อืม
อืม
อันนี้แถมเจ๊ฝนมีชุกนี่
ก็ได้ผ้าที่เขาไปก็หูโยนประตู ผ้าก็เบิ่ง
<laughs> บ่จะสุกกับผ้าผ้าเบิ่งนะเดี๋ยวนี้
เอาหน่วยละสามสิบนะเจ๊เอาหน่วยละสามสิบนะอันนี้นะ
เออหมากง่ายนะฮะ อืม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 
อ้าวสามสิบห้าหน่วยเป็นเท่าไหร่
อืม สันหกสามสันหกสันเก้าสันสี่สองสามห้า
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาท
สิบห้า
สิบห้า
ร้อยห้าสิบ
อันนี้ไหลหน่วยละสิบ
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยแปดสิบร้อย
ร้อยแปดสิบตัวผ้ากินนะร้อยแปดสิบ
อ่า
อืม
อืมร้อยแปด
อืม
ไล่บ่
อันน่ะ
อันนี้สามหมากบ่
ร้อยแปดสิบ
อันนี้เราให้กินหน่อยๆนี่
อันนี้เด้ หน่วยละสามสิบบ่
กินมันเบิด
ร้อยแปด
สองหน่วย
หน่วย
สิบ
นะสามสิบเจ๊อันนี้ก็สิบบาทเจ๊ตัวนี้
อืม อืม ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
อืม คนกำลังไล่
สองร้อยสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยแปดสิบ
ร้อยสองร้อยสิบ
เออ
อันนี้สองร้อยแปดสิบก็ตัวนั้นด้วยค่ะ
สองแปดอยู่นี่
ก็ไป
ถึงหอดสองร้อยแปดสิบ
ไปใส่ให้มันสามร้อยตัวนี้
ลงค่อยนี่ลงแล้วอันนี้นี่ห้องไฟนี่นะ
สองร้อย เอากระปีดมาแต่พูน
อืมสามร้อยอ่าเดี๋ยวไล่ไล่ตัวนั้น
เอาสามร้อยตัวนั้นเลยอันนี้คิดไม่เอา
ตัวนั้นเท่าไหร่
เอาสองร้อยแปดสิบเลยก็เอาไปใส่
ร้อยต้องรวมเอาผิด
หน่วยใหญ่นะหกสิบ
กินนะ ตัวกินนะเท่าไหร่
เจ็ดหมา
กินนะไล่แล้วแล้วสองร้อย
ไล่แล้วนี่ไล่รวมตัวนี้หมดแล้วนี่
สามร้อยตัวนั้นอันนี้มาไล่ไม่นี่
หมากใหญ่สามหน่วยตัว สี่
สี่หน่วย
ผักแต่มันก็บ่ได้มากง่ายเบิดมันมีหมากซ้ำนี่นำ
เออมามันนะ
หมากซ้ำนะน้ำในกระตุกนะน้
มักน้อยมักง่ายรวมกัน
เอาไล่ไม่เฮ้ยตัวนี้ตัวละสามร้อยไล่ตัวนี้
เอาเผาไล่แล้วไปแล้วเมื่อก่อนนะไปหาคุดนะเลยข้ามอะไร
ไปไปเอาไปพูด
ไปไปก่อน
ไปสิเอาเมื่อนะเอาเมื่อไปเด็กๆไปไป
ไล่ไล่
อยู่เด้นี่อันนี้ก็สามสิบอันนี้ก็สิบสิบอันนี้ก็
ทำแล้ว
ข้ามได้นี่บริทานในเมื่อ
เช่าบ่
ให้เราไล่รถหน่อยถ้าได้ก็เราไล่รถ
ไปไปเฮาน่ะไปบัดนี้แล้วล่ะ
เออให้เพิ่นตกลงราคากันก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เจซีสิจ่ายเงินเพิ่นก่อน
เก็บเอา
ปะหอบเมื่อค่ะหอบเมื่อนะคะ
เจซีก็สิได้โคกเมื่อผู้เดียวนะคะพี่น้องค่ะ
อ่า
เอาเฮ้ย
แต่เว้นก็ขอคำ
สิบ่
ฉันว่ามันสิรุดเธอเอาไปตั้งไว้ข้างหน้าเถอะ
แค่นี้
โอ้
นี่บ่เอาเอาสักฉันเชื่อเธอ ฮะ
เอาต่อแล้วเด่นน่ะอีหน่อยนะ
เฮ็ดน่ะเลย
ได้แล้วตอน
เออมันอยู่อยู่ดอกซ้ำนี่นะเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ พี่น้องคะ เอาเป็นว่า อำลาพาจากแล้วค่ะ ได้บักโมมาตอน เด็กๆนะคะ
แม่นเจ้าค่ะร้อนๆแบบนี้ต้องกินหมักโมเนาะเจ้าค่ะเนาะ
แต่ เอามาแช่เย็นให้มันเย็นๆก่อน
โดยแม่นเจ้าค่ะ
ไม่รู้
ด้านทั้งพูดกันกำลังโขสิเมื่อกันนะเจ้าค่ะ
เพิ่นสิไปหาคูดต่อ
ได้คนละสอบละแสบเจ้าค่ะ
เพิ่นเพิ่นสิไปคูดต่อเพิ่นถือเสียมถือหนอมานะ
อืม แม่น
ฉันนะคะฉันพี่นะสิโค้งนะว่าไปนะ
นั่นก็สิโค้งไปเนี่ย
ค่ะเมื่อคนเดียวคนเดียว
บ่เมื่อทางลัดนะ
บอสิมาที่เดียว
แล่นมือแล่นมือทางนี้แล้วนะ
อืม
โคลงเลย
โอเคพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไปสำเนียงกันนะคะมากินแล้วก็ห่อพร้อมนะคะ <laughs> ไปแล้วจ้า
โดยเจ้าค่ะมาทางนี้ก็สิได้รับพาจากขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเจ้าค่ะเด้
โด ขอบคุณค่ะ
อโดยเจ้าค่ะโดยสบายดี ไปเตรียม
แน่กุญแจรถ <laughs> กุญแจรถฉันอยู่ไหน
<laughs>